สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ พระคาถาชินบัญชรมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบห้า บท ล้วนแต่มีความหมายอันเป็นมงคล มีผู้รู้หลายท่านจึงมีเคล็ดลับในการใช้คาถาแต่ละบทเพื่อใช้สวดเสริมเฉพาะเรื่องค่ะ เช่น เคล็ดลับการสวดเพื่ออาราธนาพระสมเด็จไปกับตัว ให้ใช้พระคาถาบทที่สาม บทที่สามคือ สีเสปติทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปติทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร ข้าพระพุทธเจ้า ขออัญเชิญมาประดิษฐานเหนือเศียรเกล้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประดิษฐานอยู่บนศีรษะ พระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสอง พระสงฆ์ผู้เป็นอากรบอกเกิดแห่งสรรพคุณอยู่ที่อก หรือให้ใช้พระคาถานำสี่วรรคแรกของพระคาถาชินบัญชรก็ได้ เป็นคาถาบูชาพระสมเด็จดังนี้ ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา และสำหรับอาชีพศิลปินนักพูด นักแสดง หากต้องการให้คำพูดเป็นที่รัก เป็นที่เมตตาต่อผู้อื่นทำให้ผู้ฟังชื่นชอบชื่นชมในวาจาของเรา ให้ใช้พระคาถาบทที่เจ็ดดังนี้ กุมาระกัสสโปเถโร มเหสี จิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจัง ปฏิฐาสิคุณากโร ความหมายของบทนี้ก็คือ พระเถระกุมาระกัสสปะ ผู้แสวงบุญ ทรงคุณอันวิเศษ มีวาทะอันวิจิตรไพเราะอยู่ที่ปากเป็นประจำ และสำหรับคาถาที่ใช้เสกน้ำล้างหน้า หรือว่าเสกแป้งทาหน้า เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นเมตตามหานิยม ก็ให้ใช้คาถาบทที่แปดดังนี้ ปุณโญอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะ บทนี้หมายถึงพระปุณณะ พระอังคุลิมาน พระอุบาลี พระนันทะ และพระสีวลี พระเถระทั้งห้านี้จงปรากฏเกิดเป็นกระแจะจุนเจิมที่หน้าผาก หากต้องการให้เกิดความแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ ก็ให้ใช้พระคาถาบทที่แปดค่ะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตา ชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถลา ชิตวันโต ชิโนรสา ชะลันตา สีละเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา คำแปลบทนี้ก็คือ ส่วนพระอสีติมหาเถระที่เหลือผู้มีชัยและเป็นพระโอรส เป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ทรงชัย แต่ละองค์ล้วนรุ่งเรืองไพโรจน์ด้วยเดชแห่งศีลให้ดำรงอยู่ทั่วอวัยวะน้อยใหญ่ และหากต้องการด้านอยู่ยงคงกระพัน ป้องกันการถูกทำร้ายด้วยอาวุธต่างๆ ให้ใช้พระคาถาบทที่สิบดังนี้ รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตกัง ทะชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง หมายถึงพระรัตนสูตรอยู่เบื้องหน้า พระเมตตาสูตรอยู่เบื้องขวา พระอังคุลีมานปริตอยู่เบื้องซ้าย พระทักชคสูตรอยู่เบื้องหลัง หากต้องการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ให้ใช้พระคาถาบทที่สิบสามดังนี้ อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วะสโตเมสกิจเจนะสทา สัมพุทธปัญชเร ด้วยเดชานุภาพแห่งพระอนันตชินเจ้า ไม่ว่าจะทำกิจการใดๆ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าเข้าอาศัยอยู่ในพระบัญชรแวดวงกงล้อม แห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอโรคอุปัทวะทุกข์ทั้งภายนอกและภายใน อันเกิดแต่โรคร้าย คือโรคลมและโรคดีเป็นต้น เป็นสมุฏฐานจงกำจัดให้พินาศไปอย่าได้เหลือ หากจะใช้สวดอาราธนาให้พระคุ้มครองเพื่อความปลอดภัย ขณะไปในที่ต่างๆ หรือไปติดต่อการงาน ให้ใช้พระคาถาบทที่สิบสี่ดังนี้ ชินะปัญชระมัชชัมหิวิหรันตังมหีตเล สทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา ขอพระมหาบุรุษผู้ทรงพระคุณอันล้ำเลิศทั้งปวงนั้น จงอภิบาลข้าพระพุทธเจ้า ผู้อยู่ในภาคพื้น ท่ามกลางพระชินบัญชร ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการคุ้มครองปกปักรักษาภายในเป็นอันดี และหากอยากภาวนาให้เล่าเรียนสำเร็จ ส่งเสริมเรื่องความจำ เป็นคาถาเรียนเก่ง ให้ใช้พระคาถาบทที่ห้าดังนี้ ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทลาหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตเก พระอานนท์กับพระราหุลอยู่หูขวา พระกัสสปะกับพระมหานามะอยู่ที่หูซ้าย หากต้องการภาวนาให้เกิดสง่าราศี เมื่อต้องการออกงานไปร่วมงานพิธีการต่างๆ หรือไปปรากฏตัวในที่สาธารณะ ขึ้นเวทีรับงานพิธีกรต่างๆ ให้ใช้พระคาถาบทที่หกดังนี้ เกสันโตปิธิภาคัสมิง สุริโยวะปภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคโว แปลว่ามุนีผู้ประเสริฐคือ พระโสภิตะผู้สมบูรณ์ด้วยสิริดังพระอาทิตย์ส่องแสงสว่างอยู่ทุกเส้นขน ตลอดร่างทั้งข้างหน้าและข้างหลัง และบทที่ใช้ป้องกันภูตผีปีศาจร้ายต่างๆ ไม่ให้มารบกวน ให้ใช้คาถาบทที่สิบและสิบเอ็ดดังนี้ รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกัง ทะชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมระปริตัญจะ อาตานาติยะสุตตกัง อากาเสชะทนัง อาสิเสสาปาการสันทิตา ความหมายคือ พระรัตนสูตรอยู่เบื้องหน้า พระเมตตาสูตรอยู่เบื้องขวา พระอังคุลิมานปริตอยู่เบื้องซ้าย พระทชัคคะสูตรอยู่เบื้องหลัง เป็นเครื่องกางกั้นดุจหลังคาอยู่บนนภาอากาศ และบทสวดมนต์สำหรับทำน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล เกิดเป็นเมตตามหานิยม ให้ใช้พระคาถาบทที่แปดดังนี้ ปุณโณอังคุลิมาโรจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจอิเมชาตา นลาเตติละกามะมะ พระปุณณะ พระอังคุลิมาน พระอุบาลี พระนันทะ และพระสีวลี พระเถระทั้งห้านี้จงปรากฏเกิดเป็นกระแจะจุนเจิมที่หน้าผาก การใช้พระคาถาชินบัญชรเฉพาะบทนั้น เหมาะกับการสวดเน้นเฉพาะเรื่องๆไป หรือสวดเมื่อเกิดเหตุการณ์เฉพาะหน้า ต้องการผลแบบเร่งด่วน แล้วไม่สะดวกสวดให้ครบ สิบห้า บทในทันที แต่ถ้าหากมีเวลาแล้วก็สวดมนต์อยู่บ้านเป็นปกติอยู่แล้ว ก็ควรจะสวดพระคาถาให้จบครบทั้ง สิบห้า บทนะคะ เพราะว่าคาถานี้เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นสิริมงคลมากค่ะ